นี่ไงคุณสุธาทิพย์บอกครูคะตอนนี้ไม่มีพลังหมดไฟครูแนะนำหน่อยอย่างที่เราครูพูดเมื่อกี้เลยเห็นไหมถ้าไม่มีพลังหมดไฟครูมั่นใจเลยว่าเป้าหมายคุณไม่ชัดคุณอาจจะอยากรวยคืออยากรวยนี่มันกว้างมากเลยนะลูกอยากมีเงินนี่ก็กว้างมากนะอยากปลดหนี้ก็กว้างเหมือนกันนะมันยังไม่มันยังไม่คมชัดอ่ะมันยังไม่แบบไม่ลงรายละเอียดลึกให้กับตัวเราอ่ะการหมดพลังมันเกิดอยู่สองแบบหมดพลังเพราะคนอื่นทำกับหมดพลังเพราะคิดซ้ำด้วยตัวเองคุณหมดพลังเพราะว่าคนอื่นทำคุณแล้วคุณคิดซ้ำหรือว่าคุณเป็นทั้งสองอย่างเลยการหมดพลังเกิดจากการคิดซ้ำแล้วโทษตัวเองกับคนอื่นเขามาทำให้เราหมดพลังแล้วเราก็มาคิดซ้ำคนอื่นทำหรือคุณทำตัวเองต้องแยกให้ออกว่าหมดพลังสาเหตุมาจากอะไรทำงานหนักเหรอทำงานหนักเมื่อทำงานเสร็จมันก็เสร็จงานแล้วเรามาทุกข์ซ้ำว่าเรากูแม่งทำงานหนักชิบเป่งเลยอันนี้มันเป็นเพราะเรากลับมาคิดถูกไหมเออเราหมดพลังเพราะเราคิดเนี่ยพอเราแยกออกเราก็จะเบาเออแล้วกูจะคิดทำบ้าอะไรวะมันจบงานแล้วอาบน้ำอาบท่าสิวะถูกไหมอาบน้ำแต่งหน้าเออแก้ผ้าล้างตัวอะไรก็ว่าไปถูกไหมแต่ถ้าคุณแบบไม่รู้ตัวเองอ่ะฉันหมดพลังเพราะอะไรทำไมกูหมดพลังคุณไม่พยายามหาสาเหตุสาเหตุคุณจมอยู่กับปัญหาเมื่อคุณหมดคุณก็จะออกจากพลังที่คุณตั้งใจให้มันหมดไม่ได้ทำไมครูหนูไม่ได้ตั้งใจให้ตัวเองหมดตั้งใจหมดเพราะเราเป็นคนประกาศคำนั้นออกมาว่าเราหมดพลังแต่ถ้าเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะแก้วิธีแก้ไขอย่างไรให้ฉันมีพลังคุณก็ต้องหาเหมือนที่ครูบอกมันพลังกูหมดจากอะไรวะกูทำงานหนักกูเสร็จงานแล้วกูกลับมาคิดอยู่ป่ะกูแม่งอาบน้ำไปร้องไห้ไปแล้วทำไมชีวิตกูไม่เหนื่อยจังเลยเห็นไหมคุณกำลังเพิ่มภาระทางความคิดและอารมณ์ของคุณให้มันหนักขึ้นหรือเปล่าหรือคนอื่นพูดเนี่ยเขาพูดแล้วคุณกลับมานั่งย้ำตัวเองหนึ่งปีสองปีสามปีสิบปียี่สิบปี แล้วคุณก็ทุกข์แล้วคุณก็หมด